สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ The Last of Us Part ทู ก็เป็นเกม PlayStation สี่ อีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชม Request กันมามากเลยนะครับ อยากจะรู้ว่ากราฟิกที่งามหยดย้อยบน PlayStation สี่ พอมาเล่นบนเครื่อง Next Gen PlayStation ห้า แล้วประสบการณ์การเล่นจะเปลี่ยนไปไหม ผมได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่น The Last of Us Part ทู นี่คือหนึ่งประสบการณ์ที่สุดยอดที่คุณควรจะเล่นบน PlayStation ห้า และถึงแม้ว่าคุณจะเล่นเกมนี้จบไปแล้วนะครับ การกลับไปเยี่ยมเยือน The Last of Us Part ทู อีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณได้เครื่องเล่นเกมใหม่มาเป็นสิ่งที่ผมเชียร์ขาดใจเลยครับ อะไรที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ ไปดูการแบ่งปันประสบการณ์การเล่น The Last of Us Part ทู บน PlayStation ห้า ของผมได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ ขอปักหมุดตรงนี้ก่อนนะว่ารบกวนขออย่าสปอยเนื้อเรื่องใดๆนะครับ ในตัวคอมเมนต์นะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆนะครับ ชาวเกมเมอร์ด้วยกันที่ยังไม่ได้เล่นเกมนี้เสียอารมณ์เสียอรรถรสนะถ้าไปเล่น แล้วก็ภาพที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นการ capture แบบ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เอช ดี อาร์ จากเครื่อง PlayStation ห้า โดยตรง แต่ถ้าท่านผู้ชมเล่นเองบนจอ สี่ เค นะครับ มันจะละเอียดกว่านี้อีกมากเลย แต่ว่า feeling ก็จะประมาณแบบนี้นะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยครับผม พอผมกดเริ่มเล่นเกมที่เป็นฉากเปิด สิ่งแรกที่คิดขึ้นมาในหัวนะครับก็คือคำว่าตื่นตะลึง กราฟิกมันสวยมากๆเลย แล้วก็คิดว่านี่มันเกม PlayStation สี่ หรือว่าเกม PlayStation ห้า กันแน่ แน่นอนนะครับว่าเราอาจจะเห็น texture บางอย่างของตัวละครที่มันอาจจะไม่ได้มีความคมชัดสูงสุดๆ แต่ว่าในภาพรวมเนี่ยมันคุณภาพดีมาก มันสวยสุดขีดเลยนะครับ เป็นหนึ่งในฉากเปิดเกมที่สุดยอดมากเท่าที่ผมเคยดูมาเลย เหมือนเรากำลังดูซีรีส์ดีๆอยู่เรื่องหนึ่งที่มีคุณภาพความละเอียดของภาพสูงมาก แสงสวยมากนวลตาสุดๆ ฉากเปิด สามสิบ นาทีแรกนะครับ ตรึงผมไว้มากๆ ซึ่งผมรู้สึกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องเล่นกับจอทีวี สี่ เค มันเต็มตาเต็มอารมณ์นะครับ เป็นความบันเทิงแบบเครื่องคอนโซลโดยแท้ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ gameplay ที่เริ่มให้เราบังคับตัวละครต่างๆในเกม เราก็เริ่มจะเห็นว่ามีร่องรอยของความเป็น PlayStation สี่ อยู่ประมาณหนึ่งนะ คือจะรู้สึกได้นะครับถึงความไม่ค่อยคมชัดมากของหน้าตาตัวละครของเสื้อผ้าต่างๆ แต่ที่ว่าไม่คมชัดมากนี่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นพิกเซลนะ เพียงแต่ก็ทำให้เริ่มรู้สึกนะครับว่านี่เป็นเกม PlayStation สี่ ไม่ใช่ PlayStation ห้า หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นอารมณ์การเล่น Remaster Version ของเกมนี้ คือรู้สึกได้ว่ามันไม่ใช่เกมทำใหม่สำหรับเครื่อง PlayStation ห้า โดยเฉพาะ ซึ่งพูดแบบนี้ก็แปลกๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเกม PlayStation สี่ นั่นแหละ แต่ก็จะพยายามอธิบายให้เห็นนะครับว่าความรู้สึกตอนเล่นเนี่ยรู้สึกแบบไหน แต่ไม่ได้หมายความว่ากราฟิกมันไม่ดีนะครับ ตรงกันข้ามด้วยซ้ำนะ กราฟิกมันดีสุดๆเลยนะฮะ เพียงแต่มันอาจจะไม่ next gen next gen เท่านั้นเอง ความละเอียดสูงมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา render ที่ สี่ เค native หรือเปล่า แต่ก็คมชัดมากเพียงพอที่จะเล่นบนทีวี สี่ เค แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเกมตกยุคโบราณ frame rate นิ่งมากๆนะครับ ผมไปอ่านดูจากสื่อหลายเจ้า คิดว่าน่าจะไม่ถึง หกสิบ เอฟ พี เอส นะ แต่ความรู้สึกแตกต่างจากเล่นบน PlayStation สี่ Pro แน่นอนครับ นิ่งเรียบไหลลื่น เพราะฉะนั้นโดยสรุปในเรื่องของภาพผมพอใจมากๆ สุดขีดนะครับ สุดขีด พอมาดูในเรื่องของเสียงนะฮะ แน่นอนนะครับว่าเกมนี้เป็นเกม PlayStation สี่ เพราะฉะนั้นในเรื่องเสียงเขาก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยี สาม ดี Audio แต่เกมนี้มีการอัดเสียงที่ดีมากๆ ผมค่อนข้างแปลกใจเลยนะครับ เพราะว่าตอนเล่นแล้วก็ใส่หูฟัง เวลาเดินผ่านผู้คนในเมืองผมได้ยินเสียงคล้อยหลังไป หรือว่าเวลาขี่ม้าข้ามลำธารก็ได้ยินเสียงทิศทางของลำธารที่เปลี่ยนไป ตามการหันหน้าของตัวละคร เช่นเดียวกับตอนที่พวกซอมบี้บุกเข้ามานะครับ ทิศทางก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว มาจากด้านซ้ายด้านขวามาจากด้านหน้า แล้วก็มีระยะใกล้ไกลประมาณหนึ่งด้วยนะ อาจจะไม่ได้ชัดเจนหรือว่าหนักแน่นเหมือนกับการที่เราฟังจากเทคโนโลยี สาม ดี Audio แต่มันก็ดีมากๆเลยนะฮะ ในขณะที่การบังคับด้วยจอย DualSense ก็ทำได้ดีเยี่ยม สิ่งที่ทำให้ผมตื่นเต้นมากๆในการบังคับของเกมนี้ ก็คือมันจะต้องมีช่วงที่เราย่องแบบช้ามากๆนะครับ เข้าไปเสียบ clicker ถ้าเราเล่นบนเวอร์ชัน PlayStation สี่ การค่อยๆ คลืบคลานไปเสียบ clicker ก็บังคับได้ไม่ยากอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็แค่ดันไปข้างหน้านิดนึงก็จะค่อยๆย่องไปละ การกดย่องกับการกดเดินปกติไม่ค่อยต่างกันมากบนจอย PlayStation สี่ แต่เนื่องจากบนจอย PlayStation ห้า มันมีความละเอียดสูงกว่ามาก เพราะฉะนั้นการจะย่องไปเสียบ clicker ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ต้องค่อยๆดันจอยอนาล็อกด้านซ้ายช้าๆนะครับ อย่างละเอียดมากอย่างตั้งใจ ซึ่งมันทำให้เกิดความตื่นเต้นสุดขีดเลยนะฮะ การสั่นกับ DualSense เขาก็ทำได้ดี แน่นอนนะครับว่าเขาไม่ได้มี Haptic Feedback การสั่นหลากสัมผัส แต่เขาใช้ลูกเล่นการสั่นแบบยาวกับสั้นแทน ซึ่งก็ทำการตอบสนองสถานการณ์ต่างๆในเกมได้ดี แล้วเกมนี้ก็ยังใช้ประโยชน์จาก เอส เอส ดี อย่างเห็นได้ชัด ตอนโหลดเข้าเกมอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากนะครับ ก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตอนตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย อันนี้รอแป๊บเดียวนะครับ จากประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเกม The Last of Us Part ทู เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ ถ้าจะเล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า ผมเชียร์สุดๆเลยนะครับ ว่าใครยังไม่เคยเล่นเนี่ยต้องลอง แต่ก็มีข่าวออกมาเหมือนกันนะครับ ว่าเกมนี้เนี่ยเขาออกมาในช่วงปลายยุคมากๆของ PlayStation สี่ เพราะฉะนั้นเกมนี้ในเวอร์ชั่น PlayStation ห้า เต็มๆมาแน่ แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าจะมาเมื่อไหร่ แล้วก็จะยอมให้เราอัปเกรดได้ฟรีไหม หรือว่าจ่ายเงินจำนวนหนึ่ง หรือว่าต้องซื้อเกมใหม่เลย ก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมานะครับผม แต่ก็อยากรู้มากๆเหมือนกันนะว่าถ้าเกมนี้เป็นเวอร์ชั่น PlayStation ห้า แบบเต็มที่ ภาพของเกมจะสวยกว่านี้ได้ขนาดไหน แล้วก็ทั้งตัวเสียงนะครับ แล้วก็ลูกเล่นของจอยจะเป็นยังไงบ้าง แต่ผมคิดว่าถ้าเขาจะออกเกมเวอร์ชัน PlayStation ห้า ออกมาแล้วอยากจะให้แฟนๆกลับไปเล่นอีก คงต้องใส่การเล่นแบบ multiplayer เข้ามาด้วยนะครับ เพราะเชื่อว่าหลายคนก็คงเล่นจบกันไปหลายรอบแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับประสบการณ์การเล่นเกม The Last of Us Part ทู เวอร์ชัน PlayStation สี่ บนเครื่อง Next Gen PlayStation ห้า ท่านผู้ชมดูวิดีโอนี้แล้วคิดยังไงกับกราฟิกของเกม หรือใครได้เล่นบนเครื่อง PlayStation ห้า แล้วก็แบ่งปันความคิดเห็นกันมาสนุกๆได้ครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้เพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ หรือถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรก ถ้าคลิกเข้าไปนะครับท่านผู้ชมจะไม่เสียอะไรเลยนะ ได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิม แต่ว่าลุงแมวก็จะได้ค่าขนมนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ถ้าติดตามเมนูอีกช่องทางหนึ่งสามารถเข้าไปในเพจเมนูยูทูบเบอร์นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ